อ่าสวัสดีนะครับชาว YouTube ชาวเฟซนะตอนนี้ตอนนี้ใช้ได้แล้วติดแล้วเนี่ยอัปเกรดใหม่ อ่าเสียงแรงเสียงจะดัง หนักแน่นเบส เบสดังแน่นอย่างแน่นอนลองแล้วเมื่อกี้ นี่ก็ติดแล้ว ตอนแรกมันไอ้หม้อแปลงหม้อแปลงมันเสียหม้อแปลงมันเสียก็เลยไอ้ใส่ตัวใหม่ได้แล้วเนี่ยติดแล้ว อีหลีดังแห้งดังสะใจอย่างแน่นอน ตอนนี้จะ ทำใหม่แล้ว ก็คือเพิ่มเพิ่มให้มันแห้งกระชับหนักแน่นก็เก่าก็ดี ดีก็เก่าแห้งดังเติบๆเลยแหละ บอกไว้เลยว่า เออบ่มีคนที่บ่อันนี้ทางนี้บ่อันนี้แน่นอนบ่ห้ามบ่เฮิมบ่บ่ห้าม มีแต่ เงียบคลิปเลยนะตึมๆอีหลี นี่ใกล้จะนี่แล้ว เปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเสร็จแล้วเนี่ยก็มาอ่าเร็วๆนี้น่าจะเปิด อ่าเปิดก่อนสงกรานต์น่าจะได้อยู่เพราะว่าเอ่อแล้วแล้วเหลือจะ ซื้อตัวหนอนมาใส่แล้วก็ตัวแผง อ่าวงจรเนี่ยแต่คืออ่าแผงวงจรเสร็จปุ๊บแล้วก็ จะเป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยอัตโนมัติ คล้ายๆแบบว่าเอ่อ จะมีไฟพร้อมมีไฟไฟใน power เนี่ยก็สิกระพริบกระพริบเนี่ย ก็สิ volume ก็สิบ่มีเนี่ยก็สิ แรงกว่าเดิมแห้งกว่าเก่าก็สิดังแห้งกว่าเก่าก็ถามว่า ทำเหมือน ทำเหมือนพี่หน่อยกับน้องจอนฟอนก็เราเนี่ยก็คือทำแรงกว่าเดิมก็ได้เนี่ยก็สิแห้งกว่าเก่าก็ได้ ก็คือว่า อ่า จะให้ดีกว่าเก่าอ่ะเนี่ยเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีอ่า Judgment and was and number one Thailand and was and มนุษย์คนแรก yes and was อ่า Thailand and อ่าพี่หน่อย เอฟ ซี Music Audio and was น้อง number one S and was and power volume and was power and was and ดีขึ้นตลอดไปอย่างแน่นอน ก็อย่าลืมชาว TikTok ตอนนี้ก็เอ่อ TikTok ก็ได้ไล่ ล้านล้านวิวแล้วนี่ก็อย่าลืมติดตามเขาไปเบิงเขาไปชมเด้อฟังเสียงเด้อ ก็สวัสดีนะฮะนะครับสวัสดีนะครับผม